ได้มาแล้วค่ะ set box ของ T N W เรามาดูกันนะคะว่าข้างในเขาเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือตอนนี้สบู่ใกล้หมดแล้วเราก็เลยสั่งแบบ set box มาเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้สบู่มาด้วยค่ะแล้วก็ยาสีฟันนะคะ แล้วก็แปรงสีฟันถนอมเหงือกนี่เลยทุกคนเปิดมาคือไม่รู้หอมกลิ่นไหน แต่รู้ว่าหอมคือหนึ่งหอมสมุนไพรจากยาสีฟันนะคะ แล้วก็สอง หอมน้ำผึ้งมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคนที่ซื้อ set box นี้ไปเนี่ยคุ้มหรือเปล่าตัวแรกเลยนะคะ เป็นแปรงสีฟันถนอมเหงือกค่ะทุกคน นี่เลยคือขนแปรงคือแบบนุ่มมาก และตัวนี้นะคะเขามีขนแปรงเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งเหมาะมากเวลาคนที่แปรงฟันแล้วเป็นโรคเหงือกใช่ไหมเลือดออกตามไรฟัน ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแปรงสีฟันถนอมเหงือกที่มีขนแปรงแบบนุ่มมาก แปรงได้แบบทุกซอกทุกมุมลึกสะอาดหมดจด และทุกคนคะแอบมาบอกค่ะด้ามแปรงของเขาเนี่ยสกัดจากธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่อยสลายได้ เฮ้ยแบบรักโลกเขาไปอีก ต่อมาเลยไม่พูดไม่ได้ค่ะ ก็คือยาสีฟันนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่พัฒนาสูตรมาจากต้นตำรับเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นปากเนาะตัวนี้เอาอยู่ค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นสมุนไพรเวลาที่เราแปรงฟันไปกลิ่นปากคือหอมสดชื่นมาก หอมสมุนไพรมาก ช่วยดูแลช่องปากค่ะแล้วก็ช่วยแผลร้อนในได้ด้วยนะคะ หอมมาก คือถ้าได้ลองใช้ยาสีฟันตัวเนี้ย คุณจะไม่ไปเปลี่ยนใจไปใช้ตัวอื่นอีกเลยอะต่อมานะคะก็คือสบู่นั่นเอง อันนี้คือเราเนี่ยใช้สบู่ของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ใกล้หมดแล้วนะคะ คือจะบอกเลยว่าหอมมาก ตั้งแต่ใช้สบู่อะไรใด ๆ มาแพ้ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำผึ้ง อีกด้านนึงจะเป็นน้ำนมค่ะทุกคน ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื้น ใช้ไปแล้วเนี่ยเขาทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยไม่แห้งตึง ไม่เอียดเลยค่ะ แล้วก็ดูแลผิวหน้าของเราได้อย่างล้ำลึก ด้วยโปรตีนและวิตามินแร่ธาตุหลายชนิดรวมอยู่ในสบู่ก้อนนี้แล้วค่ะ ทุกคนเป็นไงคะ set box ทุกคนว่าคุ้มไหม เราว่าคุ้มมาก คือต้องไปลองเลยนะคะของ T N W นี้เลยค่ะ